ต้องยุติ ความขัดแย้งยุติการหลอกลวง นะครับยุติสิ่งที่ผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ทำและประสบความสำเร็จมาแล้วในประเทศมาเลเซีย และประเทศจีนนี่คือเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับ New Media สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการจะปิด Facebook ของ DES นะครับที่ผ่านมาปัญหาของ Facebook หรือแอปพลิเคชันอย่างน้อยห้าแอปพลิเคชัน ที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งผมเคยทำคลิปอธิบายไว้แล้วนะครับวิธีการแก้ปัญหานั้นไม่ยาก นะครับเพียงแต่เข้าใจหลักแล้วก็ดำเนินการขออำนาจศาลหรือดำเนินการปิด หรือประสานงานกับเจ้าของแอปพลิเคชันเหล่านี้โดยตรงก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้ คราวนี้นะครับไปดูคลิปกันก่อนนะเดี๋ยวมาว่ากันในบทวิเคราะห์และสังเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไม DES คราวนี้ จะทิ้งทวน
ไม่ฟ้องเมตาฮะปรากฏว่าหลังรับปากจะทำการปิดกั้น เนื้อหาที่เป็นอันตรายสร้างความแตกแยก รัฐบาลของมาเลเซียอาจจะยกเลิกแผนการดำเนินคดีกับเมตานะครับบริษัทแม่ของ Facebook หลังได้รับความร่วมมือเชิงบวก จากบริษัทเกี่ยวกับการปิดกั้นเนื้อหาที่เป็นอันตรายและสร้างความแตกแยกในสังคม เมื่อเดือนที่แล้วคณะกรรมาธิการสื่อสารและ สื่อสารสารสนเทศนะครับของมาเลเซียได้ประกาศจะยื่นฟ้องเมตาฐานไม่ดำเนินการปิดกั้น คอมเมนต์ไม่พึงประสงค์เกี่ยวกับเชื้อชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และดูหมิ่นเหยียดหยามปลอมแปลงเป็นบุคคลอื่นการพนันออนไลน์และโฆษณาล่อลวงต่างๆอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีสื่อสารของมาเลเซียได้ออกแถลงการณ์ว่าเมตาได้ให้คำมั่นสัญญาต่อหน่วยงานกำกับดูแลตำรวจมาเลเซียจะเร่งดำเนินการปิดกั้นสิ่งเหล่านี้ Facebook ถือเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่มี จำนวนผู้ใช้มากที่สุดในมาเลเซียโดยมีการประเมินว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร สามสิบสาม ล้านคนมีบัญชี Facebook อย่างน้อยหนึ่งบัญชี นะครับ เชื้อชาติศาสนานับเป็นว่าเป็นประเด็นอ่อนไหวในมาเลเซียที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมาลายูแต่ มีสัดส่วนชาวจีนและเชื้อสายอินเดียอยู่ด้วยไม่น้อยส่วนการแสดงความเห็นของสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟเช่นกันโดยผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบอาจถูกดำเนินคดีฐานยุยงปลุกปั่นด้วย
พาดหัวเลยดุดันเลย DES เตรียมร้องศาลปิด Facebook ในไทยนะฮะหลังเมินปล่อยมิจฉาชีพยิงแอดโฆษณาหลอกลวงประชาชน นะครับรัฐมนตรีชัยวุฒินะฮะบอกยื่นศาลปิด Facebook สิ้นเดือนนี้ เร่งสกัดมิจฉาชีพแอบลงทุนอ้างตลาดหลักทรัพย์กรต.ระบาดบนสื่อออนไลน์หวั่นเป็นภัยต่อความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศ นะครับนายชัยวุฒิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษนะครับวิสิต วิสิตสรอัตนะปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แล้วก็นายเวทางรองปลัดกระทรวงดิจิทัล นะครับแล้วก็มีทาง รักษาการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และ ตลาดหลักทรัพย์ แล้วมีคนอื่นจำนวนมากทางกระทรวงดิจิทัลและสังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอเรียนว่ากรต.หรือตลาดหลักทรัพย์ไม่มีการเสนอการลงทุนดังกล่าวหากพบข้อมูลปลอมที่มีการอ้างชื่อและตรา สัญลักษณ์ของกรต.นะครับตลาดหลักทรัพย์รวมถึงข่าวสารต่างๆที่เผยแพร่นั้นเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้นเพื่อต้องการหลอกลวงประชาชนให้ทำการหลงเชื่อการลงทุนตามคำแนะนำของเพจต่างๆไปแล้ว และไม่ได้รับเงินคืนทั้งในส่วนของค่าตอบแทนหรือเงินต้น นะครับปัจจุบันโจรไซเบอร์มีกลวิธี หลงเชื่อหลอกโอนเงินด้วยกลวิธี ปรับเพิ่มกลไกใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเช่นการเทรดเหรียญดิจิทัลนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ลงทุนเกี่ยวกับเหรียญคริปโตลงทุนบริษัท ปล่อยเงินกู้ ผลตอบแทนสูงลงทุนทองนะครับลงทุนประมูลสินค้า เพื่อรับผลประโยชน์ตอบแทนสูงลงทุนซื้อขายแลกเปลี่ยนสกุลเงินต่างประเทศ ลงทุนหุ้นในบริษัทชื่อดัง นะครับนอกจากนี้โจรออนไลน์ มักปลอม Facebook เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทางการเงินการลงทุนเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือในการหลอกลวง นะครับให้มีการแฝงตัวยังกลุ่มสังคมออนไลน์ของผู้ที่สนใจด้านการลงทุนโดยทางกระทรวงได้มีการส่งหนังสือ ขอให้บริษัท Meta หรือ Facebook ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนื่องจากมีการซื้อขายโฆษณาบนแพลตฟอร์มของ Facebook และส่งข้อมูลให้ Facebook ทำการปิดกั้นหลอกลวงไปแล้วกว่า ห้าพันสามร้อยหนึ่ง นะฮะ โฆษณาต่อเพจปลอมด้วย นะครับแล้วก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนเรื่องการชักชวนการลงทุนทางสื่อออนไลน์ใดๆทั้งสิ้น และขอให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง นะครับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบห้า ผู้ให้บริการผู้ใดให้ความร่วมมือหรือยินยอมรู้เห็นเป็นใจในการกระทำความผิดตามมาตรา สิบสี่ ในพรบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในความคุ้มครองของตนเองต้องระวังโทษเช่นเดียวกับผู้กระทำความผิดตามมาตรา สิบสี่ ส่วนความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะฮะพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่
วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อช่วยคุ้มครองนะครับผู้ถูกหลอกลวงระงับยับยั้งการโอนเงินนะครับและติดตามเงินคืนได้ทันโดยเฉพาะเจ้าของบัญชีม้าหรือเบอร์ม้า จะมีโทษทางอาญาหนักจำคุกสามปีหรือ ปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ รวมทั้งผู้ที่จัดเป็นธุระจัดหาโฆษณาเช่าขายให้เช่าหรือให้ยืม บัญชีเงินฝากบัตรดิจิทัลนะครับหมายเลขโทรศัพท์ก็มีโทษอาญาเช่นกันหรือโทษจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับไม่เกิน สองถึงห้า แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับสำหรับสถิติอาญานะครับทางเทคโนโลยีทางพรกปราบปรามอาชญากรรม นะครับหลังจากมี พรกขึ้นมาตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเกิดขึ้น แปดหมื่นสี่ร้อยห้า คดีเฉลี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คดีต่อวัน สถิติเกิดคดีลดลง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คดีต่อวันขณะที่สถิติการอายัดบัญชีก่อนมีพรก หนึ่ง มกราคมถึง สิบหก มีนาคมมีการอายัดเงินจำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ล้านบาท อายัดทันที แปดสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหลังมีพรกนะครับ สิบเจ็ด มีนาคมถึง สามสิบ กรกฎาคมปี หกหก มีการอายัด สองพันเจ็ดร้อย เก้าสิบสอง ล้านบาท อายัด ทันนะฮะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็น สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ด้านการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องบัญชีม้าซิมม้านะสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด นะไปแล้ว สามร้อยหกสิบสี่ ราย นะครับบัญชีม้า สองร้อยห้าสิบสี่ ราย ซิมม้า สี่สิบสาม ราย ซื้อขายบัญชีม้า สิบสี่ ราย ซื้อขายหมายเลขโทรศัพท์รวม ห้าสิบสาม ราย ประชาชนสามารถตรวจสอบบุคคล ที่แนะนำการลงทุนประกอบธุรกิจนะฮะที่รับอนุญาตจากกรต.ได้ยังแอปพลิเคชันนะฮะของกรต.หรือหากมีการสอบถามเบาะแสเกี่ยวกับพฤติกรรมที่น่าสงสัย หรือแจ้งข้อมูลนะครับผิดปกติผ่าน เอส เอ็ม เอส โทรศัพท์สามารถแจ้งต่อศูนย์ข่าวปลอมได้ทาง ไลน์ นะฮะซึ่งมีแอปพลิเคชันขึ้นมา จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้ยากไหมไม่ยากหรอก นะกฎหมายก็เขียนไว้ สามารถดำเนินคดีกับ เจ้าของแอปพลิเคชันได้ นะครับปัญหาหลักๆคือยินยอมให้มีการกระทำความผิด ยินยอมอะไร <coughs> เว็บพนัน ยินยอมอะไร หลอกลวง <coughs> นะยินยอมอะไร ยินยอมในการต่อต้านชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นะ สิ่งเหล่านี้
สามารถดำเนินการโดยตรงได้แต่ปัญหาที่ผ่านมาทำไมไม่ดำเนินการ เพราะว่าเกิดจากอาจจะไม่มีกฎหมายแต่ตอนนี้มีกฎหมายแล้ว ก็สั่งปิดเว็บเฉพาะที่กระทำความผิดเพจที่กระทำความผิด แต่ยังไม่ดำเนินการกับ Facebook โดยตรงอันนี้ปิด Facebook คือปิดเพจไม่ใช่ปิด เมตาทั้งระบบ สิ่งเหล่านี้การแก้ปัญหาระยะยาวนะคง <coughs> การแก้ปัญหาระยะยาวคงไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในรัฐบาล ของฝั่งพลเอกประยุทธ์แหละ คงจะเป็นรัฐบาลต่อไป นะครับรัฐบาลต่อไปที่ต้องมาแก้ก็คงจะแก้ปัญหาเรื่องของความมั่นคงเป็นหลัก นะครับแอปพลิเคชันในประเทศโดยส่วนใหญ่ก็จะมุ่งเรื่องของการโฆษณาเป็นหลัก ขายและซื้อโฆษณา นะครับและปัญหาหลักๆที่มันเกิดขึ้น ก็เกิดจากมีแก๊งบุคคลกลุ่มบุคคลเข้าไปกระทำการก่ออาชญากรรมบน สื่อออนไลน์นะครับซึ่งการกระทำความผิดในโซเชียลมีเดียเนี่ยสามารถทำการจับกุมได้โดยง่าย นะครับอยู่ที่ว่าเจ้าของแอปพลิเคชันเขาจะดำเนินการยุติหรือไม่นะครับอยู่ที่เจ้าของแอปและผลประโยชน์ที่เขาได้จำนวนมหาศาลหลายแสนล้านต่อปีนั่นหมายความว่าถ้าเขาจะแก้ปัญหาและก็มีรายได้ต่อไป นะครับเขาต้องยุติ ความขัดแย้งยุติการหลอกลวง นะครับยุติสิ่งที่ผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ทำและประสบความสำเร็จมาแล้วในประเทศมาเลเซีย และประเทศจีนนี่คือเรื่องราวนะครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับ New Media ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบ ราคาฝันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล